สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่ แยกศาลาแดงท่านผู้ชม สะพานไทยญี่ปุ่นนะท่านผู้ชมนี่ที่มาอัปเดตมารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศนักท่องเที่ยวหลายหลายอย่างนี่ท่านผู้ชม ไปบ่าวทองสิมุ่งหน้าไปทางอ่า สถานี บี ที เอส นะท่านผู้ชม ก็ นักท่องเที่ยวก็หลายหลายท่านผู้ชมเลย บรรยากาศก็ดี สุดยอดนี่ไทย คุณนะท่านผู้ชมเลย โอ้โหท่านผู้ชมยานี่ ชาวต่างชาติหลายหลายท่านผู้ชมเลย นี่มองนี่ก็เป็นอ่า ร้านโรตีท่านผู้ชม โรตีสาวสวย ท่านผู้ชมสวยมากท่านผู้ชม ได้มาได้มาเห็นตัวจริงท่านผู้ชมไหม โอ้โหเต็มเลยไปออกไปด้านนอกท่านผู้ชม ร้านโรตีสาวสวย สวยมากท่านผู้ชมไป ไปท่านผู้ชม โอ้โห หน้าแน่นมากท่านผู้ชมร้านนี้ เยอะจริงๆท่านผู้ชม ก่อน ป้าครับ เราต้องก็จะเดินไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม คน รถก็หลายนักท่องเที่ยวก็เยอะท่านผู้ชม บี ที เอส ศาลาแดงท่านผู้ชม มาท่องก็จะเดินไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ชมเบิ่งบรรยากาศ โอ้อย่างนี้สวยงามมาก โอ้โหท่านผู้ชม บ้านผีสิง น่ากลัวมากท่านผู้ชม ทำเสมือนจริงท่านผู้ชมเลย ว้าว น่ากลัวมากท่านผู้ชม ทำเสมือนจริงเลยท่านผู้ชมเลยโอ้โหน่ากลัวจริงท่านผู้ชมเลย ทำของไสยศาสตร์ ไปเดินต่อท่านผู้ชม
ยายบวก
ฝรั่งเต็มเลยท่านผู้ชม มาท่องก็สิเดินไปเรื่อยๆท่านผู้ชมตามถนนสีลมสีลม ตามชมเบิ่งบรรยากาศ ยามแลงๆนะท่านผู้ชม เพราะว่าเมืองไทยนี่มีที่ ให้เที่ยวมีที่ให้ชมเยอะแยะมากมายมีแต่ สิ่งที่สวยงามทั้งนั้นท่านผู้ชมเลย
พี่จะไปไหนไหมล่ะ
โอ้ย อ่าโถมองนี่ก็ มีหมองนั่งพักผ่อนนะท่านผู้ชม นี่ โอ้ทำเป็น โซนนะท่านผู้ชมเลย สวยงามจริงๆท่านผู้ชมโปรด ว้าเถอะ โปรดเบิ่งเอาตึกท่านผู้ชมเลย สวยงามมาก โอ้บรรยากาศย่านนี้ท่านผู้ชมไปสวยงามมาก ตึกหรูหราใหญ่โตมโหฬารท่านผู้ชมเลยอันนี้คือธนาคารนะท่านผู้ชม อ๋อโธ่ ธนาคารก็ใหญ่ใหญ่ท่านท่านผู้ชมธนาคารกรุงเทพ อยู่ย่านสีลม ว้าโธ่อยู่บนอยู่ อ่าบนถนนท่านผู้ชมเลยบรรยากาศดีร่มรื่นขนาดท่านผู้ชมเลยสุดยอดจริงๆเมืองไทย โอ้โห สวยงามมากๆ โน่นอยู่ด้านบน บี ที เอส ท่านผู้ชม มาท่องมาเดินมาเรื่อยๆท่านผู้ชม มาฮอดอ่า ซอยห้าท่านผู้ชมซอยสีซอยสีลมซอยสีลม ซอยห้า อ่า เถอะ สุดที่ ต้นไม้อยู่ในป่าท่านผู้ชมเขาจะเอามาปลูก เขียวสวยงามมากๆตกแต่ง ร่มรื่นดีขนาดท่านผู้ชมเลย สุดยอด Thailand โอ้โหท่านผู้ชมเลย เนี่ยด้านหน้าของใบทองท่านผู้ชมก็จะเป็นแยกนะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมเอ้ยมาต้องกามาฮอด แยกสีลมนะท่านผู้ชม ถนนนราธิวาสท่านผู้ชมเอ้ยนี่โอ้โหสุดยอดจริงๆเมืองไทย อลังการมากๆท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห มาท่องกับมาฮอดยานนี้นะท่านผู้ชม อ๋อสำหรับคลิปนี้นะมาต้องกับศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมากาฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามสิ่งที่สำคัญนะท่านผู้ชม บอกกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้กับศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับท่านผู้ชม